ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสครูบาอาจารย์ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน <coughs> วันนี้จะได้พูดธรรมะแสดงธรรมเรื่องอริยสัจสี่ ทางดับทุกข์พ้นทุกข์ ให้ญาติโยมได้ฟัง <coughs> ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทรงสอนเป็นบัญญัติ เป็นชื่อบัญญัติมา ชื่อว่าอริยสัจสี่ ตรัสรู้ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ประเทศอินเดียเมืองมคธ <coughs> ท่านก็ได้ตรัสรู้ธรรม ก็กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาสั่งสอนพวกเราเป็นศาสดาเอกของโลก เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ชื่อว่าสัมมาสัมพุทธะ ท่านก็ได้เป็นสัพพัญญุตญาณ เป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวง รู้ธรรมะทั้งปวงทั้งสิ้น ทั้งหมดทั้งสิ้นเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้งโลก ทีนี้เราก็มาปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในหลักธรรมหมวดหนึ่งเรียกว่าอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นทางพ้นทุกข์ ทางดับกิเลสตัณหา ความดับทุกข์พ้นทุกข์ หมายถึงว่าใจ <coughs> เป็น เมื่อใจเห็นแจ้งแล้ว เห็นแจ้งธาตุสี่ขันธ์ห้ากายใจด้วยความเป็นกองทุกข์ ใจก็จะเกิดเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด ใจก็จะไม่ยึดติดในภพภูมิต่างๆ ใจก็จะไม่ยึดติดในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆ ใจก็จะไม่ยึดติดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ใจไม่ยึดติดในรูปในนาม ใจก็จะไม่ยึดติดในกายในใจ จิตนั้นก็จะพ้นทุกข์ ถึงพระนิพพาน หยุดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง นั่นคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เราอยากรู้ทางพ้นทุกข์ เราอยากพ้นทุกข์ถึงความดับทุกข์เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็มาศึกษาธรรมะหมวดที่ว่าอริยสัจสี่ตามทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ พวกเราก็ทรงมาพิจารณาตาม มาพิจารณาธรรมปฏิบัติ มาชี้ มาดูธรรมที่พุทธเจ้าทรงชี้ว่าเป็นอย่างไร เราทรงพิจารณาตามแล้วจะเห็นธรรมตามที่ท่านสอนหรือไม่ เราก็มาใคร่ครวญพิจารณาเอง ปฏิบัติเอง รู้เอง เห็นเอง อย่างนี้ ดังนั้นเราก็ยกธรรมะที่พระเจ้าทรงชี้ขึ้นมา เป็นธรรมหมวดหนึ่งใน 84,000 พระธรรมขันธ์ คืออริยสัจสี่ ธรรมหมวดนี้ พระองค์ทรงแสดงไว้แก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในเรื่องทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์คืออะไร ทุกข์เกิดขึ้นทางไหน ทุกข์เกิดขึ้นได้สองทาง ทางกายและทางใจ ทุกข์ที่เกิดขึ้นทางใจเรียกว่า กิเลสตัณหา ความโลภโกรธหลงกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาที่ก่อทุกข์ทางใจให้แก่เรา ส่วนทุกข์ทางกายทุกข์เพราะเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์เพราะร่างกายไม่สมดุลธาตุไม่สมดุลกัน กรรมอุตุกิจอาหารไม่สมดุลกันพวกนี้ก็เกิดไข้ป่วยเป็นโรค ร้ายโรคเบาหวานโรคมะเร็งโรคความดันโรค อะไรต่างๆเกิดขึ้นในกายเรียกว่าทุกข์ทางกาย ก็แก้ด้วยยาด้วยแก้ด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยอาหารทุกข์ทางกายส่วนทุกข์ทางใจทุกข์เกิดจากความโลภความโกรธความหลงทุกข์จากความ ยึดติดอุปาทานในใจเราเนี่ยต้องแก้ด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็น ธรรมโอสถซึ่งเป็นยาโอสถ ยาทางกายรักษา หาหมอ รักษาทางกายยาหาหมอยาปัจจุบันยา โบราณ ยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณรักษาโรคทาง กายส่วนโรคทางใจก็ใช้ยาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่า ธรรมโอสถรักษา ธรรมโอสถรักษา ใช้รักษาทุกทางใจแล้วก็มาดูว่าทุกทางใจของเราเกิดจากอะไร ทุกทางใจของเราเกิดจากสาเหตุของมันคือเราหลง เราไม่รู้ความจริงไม่รู้กายใจขันธ์ห้านี่ตามความเป็นจริง เราเห็นว่ากายใจขันธ์ห้านี่เป็นตัวเราของเราเราจึงเกิดความทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราจึงมีมากใครมาด่าใครมาว่าใครมา นิดหน่อยแล้วก็โกรธแล้วก็เคืองแล้วก็ไม่ชอบใจเพราะหลงว่าเป็นตัวเราจริงๆแต่ถ้าเราเห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริงว่าขันธ์ห้ากายใจนี่ไม่ใช่ตัวเรา เป็นสภาพธรรมอย่างหนึ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติซึ่งไม่ใช่ตัว ไม่ใช่นิสัตโตไม่ใช่สัตว์นิจโวไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเป็นสักแต่ว่าธาตุธรรมชาติเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ใจเราก็จะไม่เป็นทุกข์ ใจเราก็จะไม่ยึดมั่น ในกายในใจเราใจก็จะ เป็นผู้ไม่หลงเมื่อไม่หลงมันก็จะไม่เกิดความโลภเมื่อไม่หลงมันจะไม่เกิดความโกรธ เมื่อไม่หลงโลภโกรธหลงจึงไม่เกิด กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาจึงไม่เกิด ดังนั้นเราจึงมาเพ่งพิจารณาดูสาเหตุของความทุกข์ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราเห็นต้นเหตุหรือสาเหตุของความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นได้แล้วเราก็มา ระงับเหตุ มาระงับเหตุและดับเหตุสาเหตุที่มันทำให้ใจเราความทุกข์คือความหลงนั่นเองเราจึงต้องมาทำลายความหลง ให้เป็นความรู้ ทำลายอวิชชาความไม่รู้ให้เป็นวิชชาหรือปัญญาหรือความรู้นั่นเอง มาทำจิตใจเรามาศึกษาพระธรรมมาศึกษาร่างกายให้เห็นตามความเป็นจริง หลังจากที่อวิชชาครอบงำจิตใจเราทำให้เราหลงไม่รู้ความจริง เมื่อเรามาศึกษากายใจด้วยความเป็นจริงขันธ์ห้าด้วยความเป็นจริงว่ากายใจไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นสภาพธรรมที่อยู่ตามธรรมชาติ สักแต่ว่าธรรมชาติเท่านั้นไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนหรอกครับเมื่อเราเห็นสภาพตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วใจเราก็เกิดเป็นวิชชาเกิดเป็นปัญญาเกิดเป็นความรู้อวิชชาความหลงความไม่รู้จึงดับไปความรู้เกิดขึ้นมาแทน เมื่อความรู้วิชาเกิดขึ้นมาแทน อริยมรรคมีองค์แปดก็เกิดขึ้นมาแทนความดับทุกข์พ้นทุกข์ความพระนิพพานจึงเกิดขึ้นนั่นเองคุณโยมนะ ดังนั้นเมื่อเรามาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือมารู้ธรรมหมวดสี่หมวด ธรรมหมวดหนึ่งเรียกว่าอริยสัจสี่ในธรรม 84,000 ธรรมขันธ์ยกมาในหมวด ที่ว่าทางพ้นทุกข์หรืออริยสัจสี่นั่นเอง แล้ว ทุกข์เป็นสิ่งที่กำหนดดูกำหนดรู้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมาทางไหนเรา มาดูสาเหตุว่าทุกข์เกิดขึ้นทางกายและทางใจ เราก็ดับทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางกายกินข้าวกินน้ำดับทุกข์แก้กระหายดับทุกข์ส่วนทุกข์ทางใจเกิดจากความโลภความโกรธความหลงของเราเองก็ดับด้วย วิชา ดับความหลงด้วยวิชาความรู้ความเข้าใจตามความเป็นจริงเองเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจตามความเป็นจริงมันจึงไปดับความไม่รู้หรืออวิชชาที่เราหลงว่าเป็นตัวเราของเรานั้นเราไปดับความไม่รู้เสียใช้ความรู้ใหม่ความรู้ที่ไปรู้มาใหม่เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่ตัวเราของเรานี่แหละเป็นสัมมาทิฏฐิไปดับ มิจฉาทิฏฐิที่เห็นแต่ก่อนเราเห็นว่าเป็นตัวเราของเราที่นี่แล้วก็เปลี่ยนความเห็นใหม่ว่ามันไม่ใช่ตัวเราของเราเรียกว่าดับมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิหรือว่ามรรคอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองว่าสัมมาทิฏฐิเป็นอริยมรรคเบื้องต้นในการดำเนิน อริยมรรคมีองค์แปดเพื่อถึงความดับทุกข์พ้นทุกข์เราจะเกิดมรรคเกิดขึ้นในใจของเราอย่างนี้ เมื่อเราเห็น เหตุที่เกิดตัณหาคือ เราหลงเมื่อเราหลงเราจะเกิดกามตัณหาภวะวิภวตัณหาเกิดขึ้นในใจดังนั้นเราก็จะมาละความหลง ละความโลภความโกรธความหลงแล้วก็มาละตัว อวิชชาหรือความหลงก่อนเมื่อเราความหลงมันหายไปความโลภมันก็จะไม่เกิดความโกรธมันก็จะไม่เกิด กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็จะหายไปหมดนี่คือต้นเหตุของความทุกข์สาเหตุของความทุกข์เรียกว่าสมุทัย นั่นเองคุณโยม เมื่อระดับเหตุของความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นความทุกข์มันก็ไม่เกิด โดยอัตโนมัติคือพระนิพพานก็ กลายเป็นนิพพานโดยอัตโนมัติโดยไม่มีใครเกิด ทุกข์ก็ไม่เกิดนั่นเองก็จิตใจก็เป็นอิสระ ถึงความปกติของพระนิพพานนั่นเอง ส่วนอริยมรรคมีองค์แปดสมาธิก็เกิดขึ้นในขณะจิตเดียว ถ้าเราสละได้จริงๆในขณะจิตเดียวสละความอยาก ได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในโลกกฎในโลกในทั้งสามโลกการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์เราไม่อยากเกิดอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว ดีขนาดไหนเราใจเราก็ไม่ได้ยึดไว้ชั่วขนาดไหนใจเราก็ไม่ได้ยึดไว้ดีขนาดไหนประเสริฐเลิศขนาดไหนใจเราก็ไม่ได้ยึดไว้ในใจใจเราก็สละทิ้งหมดเมื่อไรใจเราสละทิ้งหมดทุกอย่าง สิ่งที่ว่าเลิศที่ประเสริฐไม่เอาสักอย่างเข้ามาไว้ในใจใจเราจึงว่างเปล่าไม่ได้ยึดติดอะไรเมื่อใจไม่ยึดติดอะไรจิตใจก็เป็นอิสระจิตใจก็ถึงพระนิพพานนั่นเอง ลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นความทุกข์เกิดที่จิตเมื่อเห็นผิดเมื่อผัสสะ ความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เรื่องผัสสะ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะในปัจจุบันขณะที่กระทบเรารู้เท่าทันการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะไม่เกิดความยินดียินร้าย ใจมันก็จะถอนความพอใจและไม่พอใจในรูปในเสียงในกลิ่นรสในสัมผัสออกได้ เมื่อมันไม่พอใจเมื่อมันไม่ยินดียินร้ายในขณะที่กระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเย็นร้อนแข็งสุขทุกข์ที่กระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อใจไม่ยินดียินร้ายใจก็จะเป็นเฉยๆเป็นกลางๆก็จะเป็นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองแสดงว่าบุคคลนั้นกำลังเดินทางตามอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ทางสายนี้จะทำให้บุคคลนั้นพ้นทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นถ้าเรา เห็นต้นเหตุของความทุกข์คือโลภโกรธหลงคือความอยากทำให้เราเกิดทุกข์ พอเราหมดความอยากเสียได้ใจเราก็ไม่ทุกข์ โลภโกรธหลงก็หมดไป ความหลงหมดไป ความอยากก็หมดไปความอยากหมดไปความหลงหมดไปโลภโกรธหลงก็หมดไป ความฟุ้งซ่านรำคาญอะไรทุกอย่างมานะความถือตัว ถือตนก็หมดไปหมดไปด้วยเพราะว่าความหลงดับไป วิชาความรู้เกิดขึ้นมาแทน วิชาอาโลโก วิชาอุทปาธิวิชาเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดอาโลโกอุทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราเมื่อญาณปัญญาแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราอย่างแก่จิตใจของเรานี้ความทุกข์ นิโรธจึงเกิดขึ้นแก่ใจเรา แสงสว่างจึงเกิดขึ้นแก่ใจเรา คือความรู้แจ้งเกิดขึ้นแก่เราความทุกข์ก็จึงดับไป อันนี้คือ วิธีการหลักการของโครงสร้างของอริยสัจสี่ ถ้าเรารู้เข้าใจโครงสร้างอริยสัจสี่ทำถึงความดับทุกข์อย่างแจ่มแจ้งแล้วเราก็ปฏิบัติตามแล้วก็สำเนียกแล้วโยนิโสมนสิการ ดูธรรมดูพิจารณาดูธรรมตามความเป็นจริงเห็นทุกข์เห็นสมุทัยเห็นทุกข์ทุกทางกายทางกายเห็นสมุทัยเห็นให้เกิดทุกข์ ความทุกข์เกิดที่ใดดับที่นั่นพระเจ้าตรัสว่าความทุกข์เกิดที่จิตก็ดับที่จิตความทุกข์เกิดที่จิตเมื่อเห็นผิดเมื่อผัสสะความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เรื่องผัสสะความทุกข์ เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะเรื่องการกระทบแล้วก็ความทุกข์มันเกิดที่จิตของเราไปยึดถือ ถ้าจิตเราไม่ยึดถือแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์ ก่อนที่เราจะจิตเราจะไม่ยึดถือจิตเราต้องหายหลงก่อน คืออวิชชาต้องดับไปก่อน จิตเราถึงจะไม่ยึดถือ ถ้าตราบใดจิตเรายังมีอวิชชาประกอบด้วยวิชาความหลงอยู่ในจิตเราจะยึดถือว่าเป็นตัวกูของกู เป็นตัวเราของเรา ได้เห็นก็เป็นเราเห็นได้ยินก็เป็นเราได้ยินจมูกได้กลิ่นก็เป็นเราได้กินลิ้มรสกายตัวสัมผัสก็เป็นเราถูกต้องสัมผัสหมดเราจึงเป็นทุกข์เพราะเราหลงสัมผัส ต่างๆว่าเป็นตัวเราสัมผัส เราจึงเกิดทุกข์ทางจิตใจเรา แต่พอ ความหลงอวิชชาดับไปแล้วความรู้วิชาเกิดขึ้นว่าไอ้การกระทบต่างๆไม่มีตัวเราไม่มีตัวสัตว์ไม่มีบุคคลตัวตนเราเขาที่ไหนกระทบกันเลยเป็นเพียงธรรมชาติเหตุปัจจัยกระทบกันเท่านั้นเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ไม่มีตัวเราตัวเขาความรู้สึกว่าเป็นตัวเราไปรับเอาทุกข์ก็ไม่มีเราไปทุกข์ทางตาก็ไม่มีเราไปทุกข์ทางหูก็มีเราไปทุกข์ทางลิ้นก็มีเราไปทุกข์ทางกายเราไปทุกข์ทางใจก็ไม่มีเมื่อไม่มีเราแล้วจึงไม่มีใครทุกข์อย่างนี้แหละคุณโยมทุกข์แต่มันมีโดยธรรมชาติแต่ผู้ทุกข์ไม่มีคุณโยมทุกข์มันมีโดยธรรมชาติด้วยเหตุปัจจัยของมันเกิดทุกข์เกิดหนาวเกิดร้อนก็เกิดตามเหตุปัจจัยของธรรมชาตินั่นเองทุกข์จะมีตามธรรมชาติแต่ผู้เข้าไปทุกข์ผู้เข้าไปรับทุกข์ไม่มีคุณโยมนี่นะคุณโยมดังนั้น อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้าใคร ปฏิบัติอย่างแจ่มแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงตามนี้บุคคลก็จะถึงพระนิพพาน บุคคลนั้นก็ถึงความเป็นพุทธะเป็นพุทธยติติพุทโธ พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทธยติย่อมรู้อิติเพราะเหตุนั้นพุทโธชื่อว่าพุทธะพุทธะแปลว่าธาตุรู้หรือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตื่นจากความหลงตื่นจากความโง่ตื่นจาก ความหลงไหลหลับไหลตื่นจาก ความมืดมาเป็นความสว่างกายสว่างใจใจสว่างใจเบิกบานจึงไม่ทุกข์กับ สรรพสิ่งจึงไม่ทุกข์กับสัตว์โลกจึงไม่ทุกข์กับสิ่งที่มากระทบจึงไม่ทุกข์กับ โลกทั้งมวลพ้นทุกข์พ้นโลกพ้นทั้งสามโลก ใจไม่ยึดติดในทั้งสามโลกใจจึงพ้นทุกข์ใจสว่างไสวเป็นใจพุทธะเป็นจิตพุทธะเป็นพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ เป็นอมตะที่ไม่ตายเป็นนิพพานธาตุนั่นเองสุดท้ายใจก็จะถึงพระนิพพานธาตุถึงความเป็นธาตุซึ่งเป็นพระนิพพานไม่เกิดไม่ตายเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองคุณโยม เอาละนะวันนี้ก็เห็นเวลาสมควร ญาติโยม ถ้าใครปฏิบัติธรรม ตามอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพิจารณาตามหัวข้อธรรมและปฏิบัติตามสี่ข้อนี้บุคคลนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเป็นจิตพุทธะเหมือนกันเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานเหมือนกันในชาตินี้ปัจจุบันนี้ได้โดยแท้แน่นอนคุณโยมวันนี้ขอยุติการแสดงธรรมไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทุกท่านจงมีสติปัญญาสามารถดับทุกข์พ้นทุกข์เห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้งในชาติปัจจุบันนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร